สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเนื้อหาธรรมะกันนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจ การปฏิบัติทางจิตภาวนาที่สำคัญมากๆ2อย่างเลย ก็คือการตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็การแผ่เมตตา โดยเราจะอิงจากเนื้อหาธรรมบรรยายชุดหนึ่งนะครับที่ ให้มุมมองแล้วก็แนวทางที่ผมว่าน่าสนใจทีเดียวครับ
ค่ะ
เป้าหมายหลักๆของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจถึงแก่นแท้จริง ๆ ของมันนะครับ วิธีปฏิบัติและก็ความหมายที่มันลึกๆลงไป ว่าการตั้งจิต การแผ่เมตตาเนี่ยมันส่งผลต่อการพัฒนาจิตใจเรายังไง แล้วก็ตามที่ในแหล่งข้อมูลเขาว่าไว้นะครับว่ามันจะเป็นทางไปสู่การดับทุกข์ได้ยังไงบ้าง
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าบ่อยครั้งเลย ผู้ปฏิบัติหรือคนที่สนใจแนวแนวนี้ค่ะ หลายคนอาจจะพอมีพื้นฐานมาบ้างแล้ว คืออาจจะเคย สัมผัสสภาวะที่เรียกว่าจิตว่างอะไรแบบนี้มาบ้าง ไม่ได้เริ่มจากศูนย์ซะทีเดียว แล้วก็มักจะมีความปรารถนาที่ค่อนข้างแรงกล้าอยู่แล้วที่จะพัฒนาตัวเอง การฝึกต่อไปมันก็เลยอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นภาระหนักอะไรขนาดนั้น แต่เหมือนเป็นการ ต่อยอดสิ่งที่เราเคยเจอมาให้มันชัดขึ้นนะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ คือเหมือนมีทุนเดิมอยู่บ้างแล้ว แล้วก็อยากจะไปต่อให้สุดทางว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นกันเลยดีกว่า จุดแรกที่ผมว่าสะดุดตามมากในแหล่งข้อมูลคือแนวคิดที่ว่า การปฏิบัตินี่มันต้องทำไปตลอดชีวิตนะ แต่มันจะกลายเป็นว่าสบายขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ได้รู้สึกว่า เอ๊ะ เรากำลังฝืนทำอะไรอยู่ แต่เป็นการกระทำที่มันออกมาเอง เหมือนไม่มีตัวผู้กระทำตรงนี้น่าสนใจมากครับ มันเป็นยังไงครับเนี่ย
อันเนี้ยเป็นหัวใจเลยค่ะ คือพอการปฏิบัติมันเริ่มเข้าที่เข้าทางนะคะ มันจะค่อยๆ เปลี่ยนจากที่เรา พยายามทำไปสู่สภาวะที่มันเป็นธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆ คือเป้าหมายสูงสุดจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่การไปติดอยู่กับสภาวะใดสภาวะหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นแบบนิ่งๆ ว่างๆ หรือเฉยๆ อะไรอย่างนี้ แม้ว่าสภาวะพวกนี้มันจะเป็นเหมือนประตูหรือทางผ่านที่สำคัญนะในช่วงแรก ๆ ของการฝึก แต่เป้าหมายจริง ๆ คือการก้าวข้ามสภาวะเหล่านั้นไปเลย ไปสู่สภาวะรู้ที่มันบริสุทธิ์ เป็นการรู้ที่ไม่ต้องอาศัยความพยายาม ไม่ต้องปรุงแต่ง ไม่ได้มีเราเข้าไปจัดการหรือไปควบคุมสภาวะนั้น เหมือนที่ครูบาอาจารย์อย่างเช่น หลวงปู่เหรียญหรือหลวงปู่ดูลท่านเคยสอนไว้นะคะว่าให้อยู่กับรู้ คือสักแต่ว่ารู้รู้เฉยๆ รู้โดยไม่มีตัวตนเข้าไปยึดในสิ่งที่ปรากฏ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง คือมันไม่ใช่การพยายามไปสร้างสภาวะพิเศษอะไรขึ้นมา แต่เป็นการกลับมาสังเกตหรือแค่ตระหนักรู้ถึงไอ้ตัวธรรมชาติรู้ที่มันมีอยู่แล้ว โดยไม่ต้องไปกดข่มความคิด ไม่ต้องไปพยายามสร้างความว่าง ใช่ไหมครับ เหมือนกับว่าแม้แต่ความพยายามจะปฏิบัติของเราเอง ก็กลายเป็นสิ่งที่ถูกรู้ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ การรับรู้ถึงความพยายาม ความตั้งใจ หรือแม้แต่ความรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นภาระจังเลย ทั้งหมดนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ถูกรู้ในธรรมชาติรู้นั้นเหมือนกัน แล้วพอเราเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ย เรื่องของวิริยะหรือความเพียร ที่เรามักจะแบบ ได้ยินว่าต้องบักบั่นต้องพยายามมากๆเนี่ย พอการปฏิบัติมันสุกงอมถึงจุดหนึ่งนะคะไอความเพียรในลักษณะที่ต้องฝืนทำต้องเคี่ยวเข็นตัวเอง มันจะค่อยๆคลายไปเอง แต่มันจะเปลี่ยนไปค่ะ เปลี่ยนไปเป็นคุณธรรมที่เป็นพลังจากข้างใน หรือที่ทางธรรมเรียกว่า อินทรีย์5พละ5ที่มีทั้งศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา พวกเนี้ยค่ะ มันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเองอย่างสมดุล กลายเป็นความเพียรที่ไม่ต้องบังคับ แต่เป็นไปเอง เป็นความเพียรที่มันสบายๆอะค่ะ
โห ถ้าอย่างนั้นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆเลยก็คือศรัทธาสินะครับ คือต้องมีความเชื่อมั่นเป็นฐานก่อนเลย เชื่อในศักยภาพตัวเองว่าเราทำได้นะ เราเข้าถึงสภาวะรู้นั่นได้ แล้วก็เชื่อในแนวทางปฏิบัตินี้ ว่ามันพาไปพ้นทุกข์ได้จริง แล้วจากนั้นก็ค่อยๆมาพัฒนาสติให้มันต่อเนื่อง ให้ระลึกรู้อยู่เรื่อยๆ ไม่ให้จิตมันไหลไปตามความคิดตามอารมณ์ที่มันผ่านเข้ามา
ใช่ค่ะศรัทธาในที่นี้คือศรัทธาในศักยภาพของเราเองที่จะรู้แจ้งได้ แล้วก็ศรัทธาในพระธรรมคำสอน ส่วนสตินี่ก็เหมือนสมอเรือเลยค่ะ เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะคอยดึงเรากลับมาที่ฐาน กลับมารู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม
ครับผม มีอีกคำหนึ่งครับที่เจอในแหล่งข้อมูลแล้วผมว่า โอ้ น่าสนใจมาก คือคำว่ากัลยาณมิตร ปกติเราก็จะนึกถึงเพื่อนดีๆ ครูบาอาจารย์ หรือคนข้างนอกที่คอยแนะนำเราใช่ไหมครับ แต่ในธรรมบรรยายชุดนี้ เหมือนจะให้ความหมายที่มันลึกกว่านั้นเยอะเลย เป็นเรื่องข้างในตัวเรา
ประเด็นนี้ชวนคิดมากค่ะ คือในแหล่งข้อมูลเขาอ้างเองถึงบทสนทนาสำคัญมาก ระหว่างพระพุทธเจ้ากับพระอานนท์ ตอนนั้นพระอานนท์ท่านก็ทูลถามว่า เอ๊ะ การมีกัลยาณมิตรเนี่ย ถือเป็นครึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์เลยหรือเปล่าครับ ประมาณนี้ พระพุทธองค์ท่านตอบไว้น่าคิดมากค่ะ ท่านบอกว่า ดูก่อนอานนท์ อย่าพูดอย่างนั้นเลย กัลยาณมิตรคือทั้งหมดของพรหมจรรย์
โห ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทั้งหมดเลย ซึ่งในบริบทนี้นะคะ ท่านไม่ได้หมายถึงแค่เพื่อนหรือครูอาจารย์ภายนอกอย่างเดียว แต่ท่านกำลังชี้ให้เห็นว่ากัลยาณมิตรที่แท้จริงที่สุดเลยแล้วก็อยู่กับเราตลอดเวลาเนี่ย ก็คือตัวรู้หรือโยนิโสมนสิการที่อยู่ในตัวเรานี่เองค่ะ
โยนิโสมนสิการ
ค่ะ คือความสามารถในการพิจารณาอย่างแยบคาย การใส่ใจอย่างถูกวิธี การมองสิ่งต่างๆ ตามจริงด้วยปัญญาที่มันเกิดข้างในจิตเราเอง
โอ้โห อันนี้เปลี่ยนมุมมองเลยนะครับ แสดงว่าเพื่อนแท้ผู้นำทางที่ดีที่สุดไม่ใช่ใครเลย แต่คือสติปัญญา หรือตัวรู้ข้างในเรานี่เอง แล้วในแหล่งข้อมูลก็ยังย้ำด้วยนะครับว่ากัลยาณมิตรภายในเนี่ยไม่เคยทิ้งเราไปไหนเลย ไม่เหมือนปัจจัยภายนอกอย่างเพื่อน ครู อาจารย์ หรือแม้แต่พระพุทธเจ้าเอง ท่านก็ปรินิพพานไปแล้ว สิ่งเหล่านั้นเป็นแค่เครื่องช่วยหรือปัจจัยหนุนชั่วคราว แต่ไอตัวรู้ข้างในนี่แหละ คือเพื่อนแท้ตลอดกาลของเรา
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะกัลยาณมิตรภายนอกน่ะสำคัญนะคะ ในฐานะผู้ชี้ทาง ผู้สร้างแรงบันดาลใจ แต่สุดท้ายแล้วคนที่จะต้องเดิน ต้องค้นพบคำตอบเอง ก็คือตัวเรานี่แหละ โดยอาศัยตัวรู้หรือกัลยาณมิตรภายในนี่เป็นผู้นำทาง แล้วในแหล่งข้อมูลยังชี้อีกนะคะว่า พอเรากลับมาตั้งมั่นอยู่กับตัวรู้นี้ได้จริงๆน่ะ ข้อสงสัยปัญหาต่างๆ ที่เคยมีในใจ มันจะค่อยๆคลี่คลายไปเอง
หมายความว่าคำตอบมันผุดขึ้นมาเองจากข้างในเลยเหรอครับ หรือว่ายังไง
อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองทางเลยค่ะ บางทีพิจารณาเราสงบ ตั้งมั่นอยู่กับความรู้ตัว ปัญญามันก็เกิดเองได้เลยทำให้เห็นทางออกเห็นความกระจ่างในเรื่องนั้นๆ แต่บางทีไอ้ตัวรู้หรือโยนิโสมนสิการเนี่ย มันก็ทำหน้าที่เหมือนเครื่องรับสัญญาณที่ดีมากๆอ่ะพอมีเหตุปัจจัยข้างนอกที่เหมาะสมเข้ามาเช่น บังเอิญได้ฟังธรรมะที่ตรงกับปัญหาพอดี หรือเห็นข้อความอะไรบางอย่างได้ยินใครพูดอะไรที่มันปิ้งขึ้นมา มันก็จะสามารถน้อมเอาสิ่งเหล่านั้นมาพิจารณา มาคลี่คลายข้อสงสัยได้ถูกจุดทันท่วงทีเลย เหมือนมันทำงานร่วมกันนะคะ ระหว่างข้างในกับข้างนอก แต่หัวใจหลักก็คือต้องมีฐานข้างในที่มั่นคงก่อน
อืเข้าใจชัดเจนขึ้นมากเลยครับ เป็นมุมมองที่ให้พลังกับคนปฏิบัติมากๆเลยนะ ว่าเรามีทรัพยากรสำคัญที่สุดอยู่กับตัวแล้ว ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้าเราอยากจะเอาคำสอนพวกนี้ไปปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันล่ะครับ โดยเฉพาะ คนที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสไปเข้าคอร์ส ไปวัดไปสถานปฏิบัติธรรมบ่อยๆ เนี่ย จะเริ่มยังไงหรือเอาไปปรับใช้ยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ ตามแนวทางที่ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันอยู่นี่นะคะ เขาก็แนะนำชัดเจนเลยว่าเราปฏิบัติที่บ้านได้เลย ให้บ้านเรานี่แหละเป็นเหมือนวัดเป็นพื้นที่ภาวนาของเราไปเลย เราสามารถใช้สื่อธรรมะต่างๆ อย่างเช่น คลิปเสียงธรรมะบรรยายหรือหนังสือธรรมะ เป็นเหมือนครูอาจารย์เป็นเครื่องนำทางในการปฏิบัติได้เลยค่ะ โดยรากฐานสำคัญของการปฏิบัติก็หนีไม่พ้นหลักสติปัฏฐาน 4
ครับ สติปัฏฐาน 4
ใช่ค่ะ ฐานที่ตั้งของสติ 4 อย่างก็คือ ตามรู้กาย กายานุปัสสนา ตามรู้เวทนา คือความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ เวทนานุปัสสนา ตามรู้สภาวะจิต จิตตานุปัสสนา แล้วตามรู้ธรรม คือสภาวะต่างๆ ที่เกิดในใจ ธรรมานุปัสสนา การฝึกก็คือการกลับมารู้ทันใน4ฐานนี้แหละค่ะ อยู่เรื่อยๆในชีวิตประจำวันของเรานี่เอง
แล้ววิธีการที่แหล่งข้อมูลพูดถึงคือ อานาปานสติ 16 ขั้น อันนี้มันเชื่อมกับสติปัฏฐาน 4 ยังไงครับ ดูเหมือนจะ ซับซ้อนละเอียดเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ อานาปานสติ 16 ขั้น หรือการเจริญสติด้วยการดูลมหายใจ 16 ขั้นเนี่ย ฟังดูอาจจะละเอียดเป็นระบบนะคะ แต่จริงๆ แล้วมันก็คือกระบวนการฝึกเพื่อเจริญสติปัฏฐาน 4 ให้มันบริบูรณ์นั่นเองค่ะ
อ๋อ
ลองนึกภาพตามนะคะ มันไม่ใช่แค่การจ้องลมหายใจอย่างเดียวนะ ขั้นต้นๆเลย ขั้น 1-4 คือรู้ลมหายใจเข้าออก ยาว สั้น หยาบ ละเอียด อันนี้คือฝึกสติให้อยู่กับกายใช่ไหมคะ กายานุปัสสนา ใช้ลมเป็นฐาน พอสติละเอียดขึ้น ขั้น 5-8 ก็จะเริ่มเห็นความรู้สึกที่มากับลมด้วย เช่น ปีติ ความสุข สุข ความสบาย หรือความรู้สึกที่ปรุงแต่งกายสังขาร คือลมหายใจที่มันละเอียดลงไปอีก อันนี้ก็คือการตามรู้เวทนา เวทนานุปัสสนาที่มันสัมพันธ์กับลมกับกายนั่นเอง
ครับผม
เช่น รู้ว่าจิตตอนนี้มีราคะนะ หรือไม่มี จิตตั้งมั่นหรือฟุ้งซ่าน จิตจะหลุดพ้นไหม และสุดท้ายเลยขั้น 13-16 ก็คือการเห็นธรรม ธรรมานุปัสสนา โดยตรงคือเห็นความไม่เที่ยง อนิจจัง ความจางคลาย วิราคะ ความดับ นิโรธ แล้วก็ไปสุดที่ขั้น 16 คือการสลัดคืน ปฏินิสัคคะ หรือการปล่อยวางความยึดมั่นในขันธ์ห้าทั้งหมดเลย
อธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดเลยครับว่ามันเป็น step ของการพัฒนาสติที่ละเอียดลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ จากกายไปเวทนาไปจิตแล้วก็ไปธรรมในที่สุด ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือการเจริญสติปัฏฐาน 4 จริง ๆ นั่นเอง แล้วพอเจริญสติปัฏฐาน 4 ได้สมบูรณ์แล้ว มันจะนำไปสู่การหลุดพ้นได้ยังไงต่อครับ
ค่ะ ตามหลักการแล้วนะคะ พอสติปัฏฐาน 4 มันได้รับการเจริญอย่างต่อเนื่องบริบูรณ์แล้วเนี่ย มันก็จะส่งผลให้โพชฌงค์7หรือธรรมที่เป็นองค์ประกอบของการตรัสรู้ 7 อย่างอะค่ะ มันเจริญขึ้นตามลำดับเองโดยอัตโนมัติเลย เหมือนส่วนผสมที่พอครบแล้ว ปฏิกิริยามันก็เกิดเอง
โพชฌงค์7มีอะไรบ้างนะครับ
ก็จะมีสติ ความระลึกได้ ธรรมวิจยะ การสอดส่องในธรรม วิริยะ ความเพียร ปีติ ความอิ่มใจ ปัสสัทธิ ความสงบกายสงบใจ สมาธิ ความตั้งมั่น แล้วก็อุเบกขา ความวางเฉยอย่างมีปัญญาค่ะ พอองค์ประกอบพวกนี้มันพัฒนาเต็มที่แล้ว มันก็จะนำไปสู่วิชชา คือความรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจสี่แล้วก็วิมุตติ คือความหลุดพ้นจากกิเลสจากกองทุกข์ทั้งปวง ซึ่งก็คือเป้าหมายสูงสุดที่เราต้องการนั่นเอง โดยเฉพาะไอ้ขั้นที่ 16 ของอานาปานสตินะคะ ที่ว่าสลัดคืนหรือทิ้งขันธ์ อันนั้นก็คือการเข้าถึงวิมุตติญาณ ญาณที่หยั่งรู้ความหลุดพ้นโดยตรงเลย
ครับผม มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลครับ คือแม้ว่าการปฏิบัติแนวนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดสภาวะจิตที่สงบลึกๆได้ เป็นสมาธิระดับต่างๆ หรือที่เรียกว่าฌานนะครับ แต่จุดที่เขาเน้นย้ำตลอดเลยก็คือ ไม่ควรไปยึดติด หรือไปให้ความสำคัญกับสภาวะพวกนั้นมากไป แต่ให้กลับมารู้ตัว กลับมาอยู่กับจิตว่าง หรือสภาวะรู้ที่ไม่ปรุงแต่ง เป็นฐานหลักไว้เสมอ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
ใช่ค่ะ อันเนี้ยสำคัญมาก เพราะว่าฌานหรือสมาบัติ แม้จะเป็นสภาวะจิตที่ประณีต สงบ มีกำลังมากก็จริง แต่มันก็ยังเป็นสภาวะที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมาด้วยกำลังของสมาธิอยู่ดี มันยังไม่ใช่สภาวะของการหลุดพ้นจริง ๆ มันเป็นแค่ผลพลอยได้ หรือเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้จิตมีกำลัง มีความตั้งมั่น เหมาะที่จะเอาไปใช้เจริญวิปัสสนา หรือเจริญปัญญาให้เห็นความจริงต่อไปมากกว่า
อ๋อ
ถ้าเปรียบเทียบนะคะ ไอ้ตัวรู้หรือจิตว่างเนี่ย เหมือนท้องฟ้าที่เปิดโล่งๆ สภาวะฌานต่างๆ หรือแม้แต่ความคิดอารมณ์ มันก็เหมือนก้อนเมฆหรือสภาพอากาศที่มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป สิ่งสำคัญคือเราต้องไม่หลงไปยึดติดกับก้อนเมฆเหล่านั้น แต่ให้กลับมารู้ถึงพื้นฐาน คือท้องฟ้าที่มันว่างๆ เปิดๆ อยู่เสมอ สภาวะรู้อันเนี้ยต่างหากที่เป็นธรรมชาติเดิมแท้ ไม่ถูกปรุงแต่ง แล้วก็เป็นประตูไปสู่การหลุดพ้นจริง ๆ นะคะ
ชัดเจนมากเลยครับกับภาพเปรียบเทียบท้องฟ้ากับก้อนเมฆชอบมากครับ ทีนี้มาถึงอีกหัวข้อหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยในแหล่งข้อมูล ก็คือเรื่องของการตั้งจิตอธิษฐาน เอ๊ะทำไมการปฏิบัติที่เน้นการปล่อยวางกลับต้องมีการตั้งจิตอธิษฐานด้วยเหรอครับ มันมีบทบาทอะไรในการเดินทางนี้ครับ
ค่ะคำว่าอธิษฐานในบริบทนี้นะคะ อาจจะมีความหมายต่างจากที่เราคุ้นเคยกันนิดนึง ที่แบบไปขอพรขออะไรอย่างนั้น
ครับ
แต่มันคือการตั้งมั่นค่ะ อธิษฐานแปลว่าการตั้งมั่น คือการตั้งเจตนาหรือความมุ่งมั่นที่แน่วแน่ลงไปในใจเรา เป็นการตอกย้ำเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติลงไปในจิตใต้สำนึกของเราเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตั้งความปรารถนาที่จะไม่กลับมาเกิดอีก หรือการมุ่งตรงต่อพระนิพพาน ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดในพุทธศาสนา การตั้งเจตนานี้มันเหมือนกับการตั้งเข็มทิศ หรือปักธงให้ชัดเจนเลยสำหรับการเดินทางของจิตเรา มันเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญมากนะคะ เพราะความตั้งใจที่เด็ดเดี่ยว ชัดเจนแบบนี้ จะเป็นแรงส่งให้เราไม่ท้อ ให้มุ่งหน้าไปในทิศทางที่ถูก แม้ว่าบางทีเราอาจจะเจออุปสรรค หรือรู้สึกสับสนในการปฏิบัติบ้าง
เหมือนกับเป็นการโปรแกรมจิตเราไปในทางนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คล้ายๆ อย่างนั้นเลย ในแหล่งข้อมูลเขาก็ให้ตัวอย่างบทอธิษฐานจิตไว้ด้วยนะคะ ซึ่งเราเอามาใช้เพื่อตั้งเจตนาตอกย้ำเป้าหมายของเราได้ เดี๋ยวจะลองนำกล่าวตามนั้นดูนะคะ จะได้เห็นภาพชัดขึ้นค่ะ ขอนอบน้อมต่อพระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ
ขอนอบน้อม
อันนี้คือแสดงความเคารพต่อคุณธรรม 3 อย่างของพระพุทธเจ้า ปัญญา ความบริสุทธิ์ ความกรุณา ขอคุณธรรมทั้ง 3 จงมาสถิตในจิตของข้าพเจ้า
ขอคุณธรรมทั้งสาม
อันนี้คือน้อมนำคุณธรรมเหล่านั้นเข้ามาในใจเรา เป็นแบบอย่าง เป็นแรงบันดาลใจ ขอให้ข้าพเจ้าได้ถึงธรรม บรรลุธรรมในธรรมที่พระพุทธองค์เข้าถึงและบรรลุถึง
ขอให้ข้าพเจ้า
ตั้งเป้าหมายเลย ว่าจะเข้าถึงสภาวะธรรมเดียวกับที่พระพุทธองค์บรรลุ เพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งปวง คือพระนิพพานในปัจจุบันชาตินี้ด้วยเทอญ
ตามเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ โอ้โห ชัดเจนมากครับ เป็นการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เด็ดเดี่ยว แล้วก็ยิ่งใหญ่จริง ๆ ครับ มันคือการปรับทิศทางของจิตเราทั้งระบบเลยนะ ให้มุ่งไปสู่เป้าหมายนั้นเต็มที่ หลังจากที่เราฝึกสติปัฏฐาน สั่งสมกำลังจิต ตั้งจิตอธิษฐาน กำหนดทิศทางแล้ว ก็มาถึงอีกส่วนที่สำคัญมาก ที่มักจะทำควบคู่กันไปก็คือการแผ่เมตตาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ การแผ่เมตตาก็เป็นอีกอย่างที่สำคัญมากๆ แล้วก็มักจะทำต่อเนื่องกันหลังจากการภาวนาหรือตั้งจิตอธิษฐาน การแผ่เมตตานี่เหมือนกับการนำเอาพลังงานดีๆนะคะ หรือบารมีธรรมที่เราได้สะสมมาจากการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นความสงบ ความตั้งมั่น ปัญญา หรือความรู้สึกถึงความบริสุทธิ์ของธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นในใจเราเนี่ย เอามาแผ่ขยายออกไป มันคือการเปลี่ยนพลังงานข้างในนั้น ให้กลายเป็นความรัก ความปรารถนาดีที่ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณเลย ส่งออกไปให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกๆ ดวงจิต ทั่วทั้ง3แดนโลกธาตุเลยโดยไม่มีแบ่งแยก ไม่ว่าจะเป็นมิตร เป็นศัตรู หรือคนที่เราเฉยๆด้วยก็ตาม
แล้วมีข้อควรระวังหรือว่าเคล็ดลับอะไรในการแผ่เมตตาตามแนวทางนี้ไหมครับ
สิ่งสำคัญที่ในแหล่งข้อมูลเขาเน้นย้ำไว้นะคะ ก็คือ ขณะที่เรากำลังแผ่เมตตาออกไปเนี่ย ให้เรารักษาความรู้สึกตัว หรือดำรงสติอยู่กับจิตว่าง หรืออยู่กับตัวรู้นั้นด้วยค่ะ
อ๋อ คือไม่ได้แผ่ด้วยความคิดปรุงแต่ง
ใช่ค่ะ ไม่ได้แผ่ด้วยความคิด หรือด้วยความพยายามจะสร้างความรู้สึกเมตตาขึ้นมา แต่ให้แผ่ออกมาจากใจที่มันสงบ ว่าง บริสุทธิ์อยู่แล้ว ซึ่งเป็นผลจากการปฏิบัติก่อนหน้านั้น พอใจเราสงบ ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนะคะ ความเมตตาที่แผ่ออกไปมันจะเป็นธรรมชาติ บริสุทธิ์ แล้วก็มีพลังจริงๆ และนี่ก็คือบทแผ่เมตตาโดยทั่วไปที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลนะคะ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ตามสัพเพสัตตา
ระลึกว่าทุกชีวิตอยู่ในสภาวะเดียวกัน อเวลาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
ตามอเวลา
ขอให้ไม่มีเวรภัยต่อกัน อัพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
ตาม อัพยาปัชชา
ขอให้ไม่เบียดเบียนกัน อานีคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
ตาม อานีคา
ขอให้ไม่มีทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ
อืมครับผมเป็นบทแผ่เมตตาที่ครอบคลุมแล้วก็เปี่ยมด้วยความปรารถนาดีจริง ๆ ครับ การแผ่ออกจากจิตที่ว่างๆ รู้ตัวอยู่เนี่ย ผมว่าน่าจะทำให้พลังของเมตตามันต่างจากการท่องเฉยๆ แน่นอนเลย เอาล่ะครับ สรุปแล้วจากที่เราได้สำรวจเนื้อหาธรรมบรรยายกันในวันนี้นะครับ เราก็ได้เห็นภาพรวมของเส้นทางการปฏิบัติภายในที่น่าสนใจมาก เริ่มตั้งแต่การปรับทัศนคติไปสู่การปฏิบัติที่มันสบายๆ เป็นธรรมชาติ ไม่ยึดติดตัวผู้กระทำแต่มุ่งไปสู่สภาวะรู้อันบริสุทธิ์ หัวใจสำคัญก็คือการค้นพบกัลยาณมิตรภายใน ซึ่งก็คือตัวรู้หรือโยนิโสมนสิการของเราเองนี่แหละ ที่เป็นเหมือนผู้นำทางแหล่งคำตอบที่ดีที่สุด อานาปานสติ 16 ขั้น ซึ่งจริงๆ ก็คือการฝึกสติปัฏฐาน 4 ให้สมบูรณ์ ที่จะนำไปสู่การพัฒนาโพชฌงค์7แล้วก็ท้ายสุดคือวิชชาและวิมุตติ หนทางสู่การหลุดพ้น ปิดท้ายด้วยความสำคัญของการตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อกำหนดทิศทาง เป้าหมายที่แน่วแน่ แล้วก็การแผ่เมตตา เพื่อแบ่งปันพลังงานดีๆ ออกไปอย่างไม่มีประมาณ โดยทั้งหมดนี้ก็ตั้งอยู่บนฐานของสติและความรู้ตัว
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมของการเดินทางข้างใน ตามแนวทางที่เราได้ดูกันวันนี้นะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการต่อยอดความคิดกันไปนะคะ อยากจะทิ้งท้ายด้วยข้อคิดชวนพิจารณาสักนิดนึงค่ะว่า การที่เราได้ตระหนักรู้ หรือเริ่มสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของกัลยาณมิตรภายในของเราแล้วเนี่ย ไอตัวรู้ที่พร้อมจะให้คำตอบหรือนำทางเราอยู่เสมอเนี่ย การค้นพบนี้มันอาจจะเปลี่ยนแปลงมุมมอง หรือวิธีที่เราปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอกไปได้ยังไงบ้างคะ มันอาจจะลดความจำเป็นที่เราจะต้องไปพึ่งพา ไปแสวงหาการยอมรับ หรือวิ่งหาคำตอบจากปัจจัยภายนอกในชีวิตประจำวันของเราไปได้มากน้อยแค่ไหน ลองนำประเด็นนี้กลับไปพิจารณาต่อยอดกันดูนะคะ
โห เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ให้ขบคิดได้ลึกซึ้งมากเลยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับข้อมูลเชิงลึก แล้วก็การอธิบายที่ชัดเจนเข้าใจง่ายมากครับ
ยินดีเสมอค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ